อ่าเบิ่งความ นะครับเบิ่งความสามัคคีของทีมสร้างนะครับ พวกจิตอาสานะครับ ที่เขามาซอยงานในโครงการนะครับ บ่ย่านเมื่อยเลยนะครับ ถามว่าเมื่อยบ่ครับบ่เมื่อยนะครับ เพราะว่า บ่คือเฮ็ดงานเอาเงินนะครับ การทำงานแลกความสุขนะครับ การทำงานซอยแบบนี้ ผมว่าดีกว่าทำงานแลกเงินนะครับ แลกเงินมันกดดันนะครับ แต่ทำงานแบบนี้มันรู้สึกว่ามันได้ได้ความสุขหลายกว่านะครับ เห็นแต่ละคนมานะครับ โอ้ย มาด้วยใจอีหลีครับ แล้วก็ความสามัคคีนะครับ โอ้ แล้วก็ คนที่มาซอยก็มาจากคนละทิศละทางนะครับ มาจากหลายๆหม่องนะครับ แต่ว่า มาโดยใจที่อยากกุศลนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะครับ หลังจากที่ เราเทพื้นนะครับ มุงหลังคาเรียบร้อยนะครับ อ่าเข้าสู่มื้อที่สามนะครับก็ ตอนนี้สร้างนะครับ ผนังนะครับกำลังไกไรเชื่อมนะครับ โครงเหล็กผนังนะครับ ซึ่งผนังเนี่ยจะเป็นผนัง วิวาบอร์ดนะครับ นี่นะครับประธานคุมงานอย่างเข้ม นะครับ ช่าง เยอะมากนะครับ จิตอาสานะครับ กำลังทยอยกันเข้ามานะครับ แล้วก็ นี่นะครับ สมคิดนะครับ อ่า ช่างสมพรนะครับกำลังไล่ งานผนังนะครับ ไปสร้างครับ
ตั้งตั้งซ้ำเก่าหกสิบหกสิบ
หลังคาก็ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะไล่ติดเชิงชายนะครับ นะครับ อ่ะ รอบบ้านนะครับ ก็โรยเป็น หินนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ โรยหินหน้าบ้านนะครับ อันนี้ครับตัวบ้านนะครับ อ่า โครงการบ้านของน้องไผ่นะครับ นี่นะครับ โอ้ เห็นแล้วก็เสร็จประมาณหลังใหญ่เติบนะครับ ในตัวบ้านนะครับก็สิมีสามห้องนอนนะครับ สามห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกนะครับ หลักกะ สิมีห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องนะครับ พร้อมห้องครัวนะครับ เป็นแต่หนาดีใจแทนนะครับ เป็นเด็กน้อยผู้โชคดีนะครับ เป็นคนมีบุญ วาสนานะครับ จากเรื่องเล่าเป็นพันๆเรื่องนะครับ ที่เขาส่งเข้าไปที่มูลนิธินะครับ เป็น หนองไผ่นะครับ ที่ได้รับคัดเลือกนะครับ จากโครงการนะครับ ก็สิได้ ชีวิตใหม่นะครับ นี่ครับ ช่างจากมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ ได้บ้านใหม่ รวมถึง
มีแล้วจากที่เขาถ่ายไว้เห็นไหม
ที่พร้อมโฉนดที่ดินนะครับ หลักกะ ได้ทุนรับได้รับทุนการศึกษานะครับ จาก ทางเพจอีจันนะครับ เพิ่นกสิพาน้องไผ่ไปเปิดบัญชีนะครับสำหรับทุนการศึกษานะครับรวมกับมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ เบิ่งสภาพบ้านหลังเก่านะครับ
เลาะริมมา
นี่นะครับ บ้านหลังเก่าที่เพิ่นเคยอยู่นะครับ
เขาเลาะปูนออกแล้วเห็นไหม เออนั่นแหละไอ้ตัวนั่นแหละ อันเก่าเท่าไหร่วะ
คือตอนนี้น้องไผ่กับครอบครัวนะครับ ทางมูลนิธิกะ ไปย้ายให้ไปอยู่บ้านเช่านะครับ เพื่อที่สิบ่ได้เห็นบ้านในการก่อสร้างนะครับ หลังจาก สร้างบ้านแล้วเสร็จนะครับ เพิ่นจั่งสิ ให้น้องไผ่ กลับเข้ามานะครับ วันมอบบ้านนะครับ แล้วก็ เซอร์ไพรส์นะครับ อยากให้เห็นความดีใจนะครับ ที่ที่เพิ่นสิได้บ้านใหม่นะครับ ถ้ารอติดตามนะครับว่า มื้อบ้านเสร็จนะครับแล้วก็วันที่ส่งมอบบ้านนะครับ ถ้าเบิ่งว่าน้องไผ่สิมีความรู้สึกดีใจ ส่ำใดนะครับ ขนาดอ่านเบิ่งเรื่องราวนะครับ แล้วก็วันที่มอบโฉนดที่ดินนะครับ เห็นภาพน้องไผ่นะครับ ก้มกราบคุณครูสันตินะครับซึ่งเป็นครูประจำชั้นนะครับแล้วก็กราบ ท่านประธานอุดกับอ่า บรรณาธิการของเพจอีจันนะครับ โอ้น้ำตาซึมเลยนะครับ เป็นภาพที่ประทับใจนะครับ สร้างที่มาสวัสดีครับนี่เป็นเวลาสามทุ่มนะครับ ผมก็สิได้ เก็บของนะครับ เพื่อสิเลิกการเลิกงานในมื้อนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นบ้านในโครงการของน้องนะครับกับอะไร ยิ่งผนัง นะครับ เกือบ แล้วไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ แต่พร้อมกับติดเชิงชายเรียบร้อยแล้วนะครับ รองานฝาเข้ามาสมทบนะครับ
เนี่ยไปนะ ไปอย่างเอาตู้เสียม เอารถเราบ่ เออ เนี่ยอยู่ข้างทางย่างเลย ข้างพ่อนี่ก็ดาวขาว
อ่าสุดท้ายแล้วนะครับ ดูสภาพนะครับมื้อนี้นะครับ ดูความคืบหน้าของงานนะครับ ไปได้ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวยังไง รอติดตามต้องเพจอีจันนะครับ มื้อนี้นะครับก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ